กับสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ชอบไปเซิร์งที่ผับกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ นั่นก็คือคุณเบียร์หนึ่งในคนที่อยู่ในสตูดิโอของผมนะครับ สวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับผมเบียร์ครับ
โอเค เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ผมกับเบียร์นะครับ เราได้ทำการไปผับผับหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับหลีกดราม่ากันก่อน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เราจะขอพูดถึงเพศที่3เพศที่3ในที่นี้คืออะไรครับ ตอบไปชื่นใจ
คือสาวประเภท2หรือว่า LGBT นั่นเองครับผม
ง่ายๆนะครับ ภาษาบ้านเรากระเทยนะครับ โอเค เราไม่มีเจตนาที่จะดูถูกหรือเหยียดหยามนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะเล่าต่อไปนี้ มันก็ไม่ได้ดูถูกอะไรอยู่แล้วที่เราจะพูดนะครับ สิ่งที่เราจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เป็นวันวันหนึ่งที่ผมกับไอเบียร์เนี่ย แล้วก็ไอปอนมีใครบ้างนะ
มีไอเทลด้วยแล้วก็ไอกิว
ไอเทล ไอกิวกู
ไอโซ่
โซโอเค มีแค่นี้
ครบแก๊ง
ก็มันเป็นวันวันหนึ่งครับ เป็นช่วงดึกๆประมาณ 4-5 ทุ่ม พวกผมเนี่ยกับทีมยิบย่อยเนี่ย ประมาณก็อย่างที่พวกผมได้พูดไปชื่อไปเมื่อกี้ พวกเราเนี่ยได้ทำการไปผับผับหนึ่ง เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นผับผับไหนนะครับ เราไม่อยากบอกนะครับ เดี๋ยวเขามาเล่นเราหรือว่า เดี๋ยวมันมีคนรู้ว่ากูไปไง โอเค แต่มันก็มีคนรู้แล้วแหละ เพราะว่าบางทีกูเดินไปเงี้ยมันก็หวัดดีกูไงหวัดดีครับพี่แจ็คกี้อ้าวรู้จักกูอีกในผับนะครับ โอเค ก็วันนั้นก็เป็นวันที่เราเนี่ยได้ไปผับผับนั้นกัน ผมกับเบียร์เนี่ยเราก็ไปกันตามปกติ ผมเบียร์ปอนเทลเอโซนะครับ แล้วก็มีเพื่อนเอโซอีกนะไม่กี่คนที่ตามมาที่หลัง มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งครับที่เราไปนั่งดื่มกัน เราจะไปนั่งดื่มกันนะ และที่สำคัญไป dance กันนะครับผมไปเต้นไปเหวี่ยง และหลักๆเลยก็คือไปดูผู้สาวใช่ไหมที่นั่นเป็นไงครับงานดี
โอ้พรีเมียมเลย
นะครับ และก็ภายในฝูงชนนั้นก็จะมีมากหน้าหลายตา <laughs> แล้วก็ มีหลายแบบ <laughs> มีแบบทรงหมกหญิงทรงหมกอย่างนี้
อืม
นะแบบหมกมาแบบเนียนเนียนมากๆนะครับ
มีหลายแบบให้เลือก
ไม่ว่าจะอึมสวยหมวยขาวแล้วก็มีงูนะครับ เราจะเจอมากหน้าหลายตา ผมเนี่ยก็ได้ออกสังคมแบบเนี้ยมาบ่อยแล้วนะ เราได้ออกกันไปเจอแบบนี้กันมาบ่อยมากๆ มันเป็นช่วงเวลาว่างของผมเวลาที่ผมทำงานเหนื่อยหรือแบบว่าพักผ่อนอะไรอย่างนี้ ผมก็จะไปเจอนะก็คือจะไปพักผ่อนไปเที่ยวผับไปอะไรกันบ้าง
นานครั้ง
ใช่นานๆครั้งแต่ไม่ได้ไปทุกวันนะครับอย่ามองกูอันนี้นะครับอย่ามองกูเสียหายนะครับ ก็คือกูไปนานๆครั้งนะไปก็ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกครับ ไปนั่งดื่มแล้วก็ไปดูเพื่อนเมาเล่นนะครับ แล้วก็ไปดูคนเมามันฮาดีครับ เห็นคนเมาบางทีมันนอนลงตรงหญ้าแล้วก็ตรงโรงจอดรถนะครับมันเท่ดีผมชอบ ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งครับ หลังจากที่เราขับรถมาจอดกันได้เกือบครบทีม เราก็ได้ทำการเข้าไปที่ผับนั้น เราเนี่ยอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่านเกณฑ์กันหมดแล้วทุกคนนะครับ เราก็เอาบัตรประชาชนอะไรให้เขาเช็คเราก็เข้าได้ตามปกติของเรา เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ เราชิวๆอยู่แล้ว เพราะว่าเราอายุถึงอยู่แล้วเข้าได้
Easy
ใช่ easy มาก เราก็เข้ากันไปในผับนั้น ก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้ทำการสั่ง เครื่องดื่มของเราตามภาษาของพวกเราก็คือเป็นมีมิกเซอร์มีอุปกรณ์ในการชงเราจะไม่บอกชื่อนะครับว่ามันมีชื่ออะไรบ้างอุปกรณ์ในที่นี้พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับโอเคเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะอย่าสปอนเซอร์ ส่งมาแล้วก็ให้เงินกูด้วยโอเคไหมกูไม่เคยมีสปอนเซอร์เลยเพราะกูพูดเหี้ยอย่างนี้ไงมันเลยไม่มีคนรักกูไง
เข้าหน่อยนะครับเข้าหน่อยนะครับ
เข้าหน่อยนะครับผมเนี่ยกับเบียร์เนี่ยเราก็ดื่มกันไป ดื่มกันทุกคน มันจะเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนหรือประมาณ5 ทุ่มกว่าๆ5 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
มันจะเป็น
ช่วงกำลังแอลกอฮอล์เข้าเส้น
ใช่แอลกอฮอล์เนี่ยกำลัง ลิซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ ดนตรีเนี่ยมันสนุกไปซะทุกอย่างเลย
ใช่
ต่อให้มึงนั่งตีกลองเฉยๆกูก็เต้นได้นะครับต่อให้มึงดีดกีตาร์เฉยๆกูก็เต้นได้นะ
ถึงแม้ไม่มีเพลงกูก็เต้นได้ครับผม
ใช่ครับทำได้หมดทุกอย่างรอเวลาเวลาหนึ่งทุกคนเนี่ยรอเวลานี้กันเวลาในที่นี้คือเวลาในการเปิดเพลงแดนซ์ ผมเนี่ยก็ไม่ได้ค่อนข้างที่จะเต้นเพลงแดนซ์อะไรอยู่แล้วเพราะผมไม่ค่อยได้เต้นอยู่แล้วผมก็แค่ได้แค่โยกๆอยู่ตรงนั้นตรงโต๊ะนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เพลงเนี่ย เริ่มจะเปิดกันแล้วนะเพลงที่เรากำลังรอนั่นก็คือจะมีดีเจโง่ๆหนึ่งคนนะครับเดินมาพร้อมกับโน้ตบุ๊กนะ Apple หนึ่งเครื่องแล้วก็มีลูกน้องเขาที่อยู่ข้างๆพยายามจูนเสียงพยายามอะไร ดีเจเนี่ยก็ทำการเปิดเพลง เขาจะเริ่มด้วยเพลงเบาๆอย่างเช่น EDM ก่อน Yo one two three yeah ตุ๊ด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 อะไรก็ว่ากันไปยังไม่เป็นเพลงแดนซ์ตุ๊ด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 ที่อะไรยังไม่มีนะครับยังไม่เริ่มเขาก็จะแบบว่า warm ก่อนทำให้แอลกอฮอล์มันพุ่งพล่านนะทำให้คนที่อยู่ในผับนั้นเริ่มพุ่งพล่าน
ใช่
เราเนี่ยก็ได้ทำการเต้นไปแบบคือ EDM มันก็เต้นได้นะแต่มันแค่ได้แค่โยกแล้วก็กระโดดแค่นั้นแหละ หลังจากนั้นดีเจเริ่มเปิดเพลงเริ่มอะไรเราก็เริ่มออกเอวนะครับเริ่มสะบัดมือต้องบอกเลยว่าปอนเนี่ยเป็นคนที่ดื่มหนักมากๆแล้วก็เป็นคนที่ดื่มไม่ดูตัวเองสักเท่าไหร่แต่ก็ยังพยายามประคองก็คือมันกินเหมือนมันซดน้ำเปล่าหรือว่ากินแบบเป๊ปซี่นะครับมันคือมันกินแบบว่า เหมือนเป็นไดโว่สูบน้ำจากคลองอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับไอปอนเนี่ย
และยิ่งแสงไฟในผับแล้วยิ่งเสียงเพลงเข้าไป่แล้วก็ยิ่งมองสาวไปด้วยมันก็ยิ่งเร้าทำให้ปอนเกิดอาการหลายๆอย่าง
ใช นะครับปอนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ hurt มากๆเลยแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบ ผู้สาวนะครับชอบมากๆปอนเนี่ยได้ทำการแบบว่ามองผู้หญิงเยอะมากมันเป็นธรรมดาแล้วครับสำหรับผู้ชายนะครับที่เวลาเราไปเที่ยวผับหรือเจอผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีมองกันบ้างแล้วก็แซวแซวแบบเพื่อนว่างว่าเอ้ยดูคนนั้นสิโคตรสวยโคตรเซ็กซี่อะไรประมาณนี้เราจะไม่ sexual harassment นะครับเพราะว่าเราจะให้เกียรติเพศทุกเพศทุกวัยนะครับโอเคหลังจากนั้นเพลงเริ่มมา ดนตรีเริ่มเข้าที่แอลกอฮอล์เริ่มลงตัว นะครับคนเนี่ยพร้อมมากเลยนะครับปอนเนี่ยได้ทำการโยกย้าย แล้วปอนเนี่ยก็ได้ทำการแบบว่า คือไอเนี่ยมันหน้าหม้อไงมันล่อเก่ง <laughs> มันก็เลยทำการโยกไปพร้อมกับแก้วพร้อมกับแก้วเครื่องดื่มของมันแล้วก็ไปหาผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับไปชนแก้วปอนก็ชนแก้วอย่างเมามันเลยครับสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับโอ้โหน่ารักมากเลยชนแก้วขอชนแก้วหน่อยครับพี่ครับพูดนะผู้หญิงก็ได้แค่อะไรเงี้ย
ได้เลยค่ะ
ได้แค่แล้วปอนก็จะแบบว่า ส่องเฟซขอเฟซหน่อยขอเฟซผู้หญิงคนนั้นแบบผมขอเฟซหน่อยได้ไหมครับผู้หญิงก็จะบอกว่าอุ้ยจะดีเหรออะไรเงี้ยปอนผมชอบครับเงี้ยปอนก็เลยขอเฟซผู้หญิงนี่ก็ให้เฟซเลยหลังจากนั้นให้เฟซคือ ธรรมดาผู้ชายครับได้เฟซคือมุงดูกัน 3-4 คนช่วยกันดูเฟซคนนั้นแล้วก็ส่อง ก็ดูโทรศัพท์เครื่องเดียวคือเครื่องไอปอนไอปอนเนี่ยก็ส่องเฟซผลปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นมีลูกครับก็จบข่าวปอนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ fake กับผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ไม่เท่าไรผู้หญิงในผับมีเยอะแยะนะครับแบบใส่เอวลอยแล้วก็เต้นกันอยู่บนเวทีแล้วก็โยกโอ้โห เห็นแล้วแบบว่าเม็ดเลือดแดง ลงไปที่จูกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แม้กระทั่งผมยังสั่นสะท้านเลยครับคนที่ยืนบนโต๊ะและเต้นวันนั้นคลิปยังอยู่อยู่เลย
นะครับ เออใช่ ครับผมมันเป็นอะไรที่เปิดโลกมากๆเลยนะครับน้องๆหนูๆที่ฟังอยู่นะครับอาจจะยังไม่เคยเจอแต่สักวันหนึ่งน้องๆอาจจะต้องเจอกันบ้างนะครับผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปลองแต่สุดท้ายก็ติดครับก็เลยเข้าไป จบข่าวเลยกูติด
<laughs> ติดทั้งคู่ติดกันหมด
นะครับ ติดทั้งทีมครับทั้งทีมชอบมากเลยครับผับเข้าไปอาหารตาครับคือไม่ได้เข้าไปดื่มครับเข้าไปดูอาหารตานะครับ
ของดีๆมีไว้ให้ดู
เห็นแล้วตามันอิ่มเอมนะครับ
ปกติดูในคลิปไงอันนี้ได้ดูภาพจริง
หลังจากนั้นเนี่ยปอนเนี่ยก็ได้ทำการโยกแอลกอฮอล์เริ่มออกฤทธิ์แรงมากๆเลยปอนเนี่ยค่อนข้างที่จะมึนเมาแล้วก็ปอนเนี่ยค่อนข้างที่จะมองอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเบลอ
พร่ามัว
พร่ามัวทุกอย่างนั้นเปลี่ยนสีทุกอย่างนั้นเริ่มมัวไปหมดผมเนี่ยเป็นคนที่ดื่มก็จริงแต่ว่าผมดื่มไม่เมาผมดื่มแค่แบบว่ามันออกอาการแค่นั้นแต่ว่าผมไม่ดื่มให้เมาหลังจากนั้นผมจะพักๆแล้วก็กินกินเรื่อยๆจิบเรื่อยๆผมจะไม่กินให้เมาเพราะว่าหนึ่งเลยผมมีธุระที่จะต้องทำก็คือต้องขับรถนะครับแล้วก็ไม่อยากเป็นภาระใครมันจะเป็นอันตรายตอนเราขับรถนะครับการที่คุณดื่มแล้วเมาเวลาขับรถเป็นเรื่องที่ไม่ดีเราก็ชนแก้วกันไปหลายๆคนเลยผมเนี่ยก็ไม่เว้นนะมีผู้หญิงเข้ามาชนแก้วต้องบอกว่าตอนนั้นผมก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเคยมีผู้หญิงนะครับสวยมากๆเข้ามาชนแก้วกับผมแล้วบอกว่าแจ็คกี้ปะคะ ผมก็ได้แต่แบบโอ้ยโอ้ใช่ครับเลยตอนนั้นคือตอนนั้นผมมีแฟนแล้วผมก็ไม่นอกใจแฟนอยู่แล้วนะครับ
วันนั้นผมตาตึงใจมากครับ
โอเคครับ <laughs> ผมก็ได้ทำการแบบว่าชนแก้วตามปกติมีผู้หญิงมากหน้าหลายตา
มากหน้าหลายตา
มากหน้าหลายตานะครับทำไมต้องกระดกลิ้นไม่เป็นไรมากหน้าหลายตาเนี่ยเข้ามาแบบว่ามาเล่นกับพวกเรามันเป็นธรรมดาครับของผับนะครับที่จะนัวเนียกันเป็นเรื่องปกติ
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่คุณไม่ควรทำเลยคือการล้วงหรืออะไรนะครับมันเป็นการต้องให้เกียรติเขาด้วยถึงเขาจะเมาหรือไม่รู้เรื่องอะไรเราก็ควรที่จะไม่ล้วงเขานะครับไม่แตะอ่างอะไรเขามากปอนเนี่ยก็ชนแก้วมากชนแก้วหลายคนเลย
ใช่
แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับปอนนั้นคือสิ่งที่ปอนจะจดจำไปตลอดชีวิต ปอนได้ทำการชนแก้วไปในกับกลุ่มสาวประเภท2ทุกคนในทีมของผมเห็นกันหมดแต่ต้องยอมรับเลยว่าตอนนั้นผู้ผมนั้นไม่รู้จริงๆว่าเป็นสาวประเภท2
มันมีบางคนที่เรารู้เรามองแล้วเราเห็นแต่ว่ามีบางคนที่แทบจะเหมือนผู้หญิงเลยและยอมรับว่าเขาสวยจริงๆ
ใช่ครับสวยจนแบบว่าแหมสวยมากๆแบบ หุ่นก็เป็นผู้หญิงกระเดือกแทบจะไม่เห็นผิวก็ขาวหุ่นก็ดีผมก็ไว้ยาวเป็นผู้หญิงเสียงก็เป็นผู้หญิงหรือแบบเฮ้ย นั่นผู้หญิงเลยนี่ เราเห็นกันแบบไม่คิดว่าจะเป็นสาวประเภท2เราก็เพิ่งจะมารู้ตอนหลังเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังหลังจากนั้นปอนก็ได้ทำการชนแก้วไปเรื่อยๆผลปรากฏว่าเป็นช่วงที่ประมาณตีหนึ่งตีสองเป็นช่วงที่ทุกคนนั้นกอดคอเต้นกันจับเอวเต้นกันแล้วผลปรากฏว่าปอนเนี่ยค่อนข้างที่จะหม้อมากๆปอนเนี่ยค่อนข้างที่เบอร์แอลกอฮอล์
ไปเรื่อยครับ
หลังจากนั้นสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับคุณเบียร์
<chuckles> ปอนได้เข้าไปเต้นกับ สาวประเภทสองคนนั้นแล้วมันอาจจะเกินเลยไปมากกว่านี้ด้วยก็ได้
ครับ
<chuckles>
คือ
แต่บอกไม่ได้นะ
ครับใช่ครับคุณปอนเนี่ยได้ทำการเข้าไปเต้นกับกลุ่มสาวประเภท2ประมาณ 4-5 คนสาวประเภท2นี่ทำการจับไหล่คุณปอนเลยคุณปอนนี่เหมือนกับจีซัสประมาณแบบ ผู้หญิงเนี่ยจับ ไอ้ปอนเหมือนทำบุญแบบรับบุญ
ข้าคือเทพเจ้า
จับไอ้ปอน จับไอ้ปอนประมาณ 4-5 คนแล้วก็เต้นแล้วก็โยกมีโยกกับไอ้ปอน2คนกอดไอ้ปอน1คนมีข้างหลังทั้งข้างหน้าคือไอ้ปอนเนี่ยกำลังนัวเนียกับสาวประเภท2อย่างเมามันและก็ไม่รู้ตัวพวกผมเนี่ยได้แต่มองแล้วก็แบบว่าเฮ้ยนั่นมันผู้หญิงนี่วะแต่พวกผมไม่รู้นะครับพวกผมก็ได้ทำการแบบมองไปพวกผมได้แต่เชียร์ไอ้ปอน
ผม
ทุกคนเชียร์
นึกภาพกลุ่มคนคนหนึ่งยืนมองเพื่อนกำลังนัวกับผู้หญิงอยู่แล้วดีใจเย่เย่เย่เพื่อนกูได้สาวแล้ว
นั่นแหละครับ แต่ประเภทแต่ประเด็นนั่นก็คือไม่ใช่สาว <laughs> มันคือสาวประเภท2มันคือผู้หญิงที่มี Gucci belt นะครับ
ใช่
พวกเราก็ได้แต่มองและก็ ดีใจกับเพื่อนที่เพื่อนได้ผู้หญิงแล้วนะวันนี้เพื่อนกูคงจะ สุขสนุกนะหลังจากเลิกผับทุกคนเลิกผับ ผลปรากฏว่าผู้หญิง 4-5 คนนั้นออกมาจากผับ เหมือนกับเลิกแอปเสียงกลายเป็นเสียงผู้ชายเฮ้ยมันแบบเฮ้ยกลับบ้านเว้ยประมาณนี้พวกผมได้แต่ยืนงงและก็ ตาโตกันปอนค่อนข้างที่จะ มันดีมากเลยนะเพื่อนโคตรมันเลยเพื่อนผู้หญิงพวกนี้เขาทำกู แบบเม็ดเลือดแดงฟื้นฟูมากเลยประมาณนี้พวกผมก็ได้แต่ยืนงงและตัวซีดแล้วก็เหงื่อแตก
และสิ่งที่พีคที่สุดคือการที่ตรงที่นั่นอ่ะมันมีที่ดูดบุหรี่ด้วยผมอ่ะเป็นคนเดียวที่แยกตัวออกไปแล้วก็ไปดูดบุหรี่อยู่คนเดียวแล้วผมได้เห็น สาวประเภทสองคนหนึ่งที่ผมเห็นว่าปอนเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะทัชกับคนนี้มากๆเลยแล้วคือผมพยายามตั้งใจมองว่าเฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะผมมองไปมองมาอ้าวชิบหายแล้วเพื่อนกู
หลังจากที่เราได้ไปทำการสืบกันมาแล้วก็ไปเจอเฟซพวกผู้หญิงสาวประเภท2พวกนั้นว่าเป็นผู้ชายหมดเลยที่ไม่รู้ว่าแปลงหรืออะไรมาไหมปอนก็เนี่ยค่อนข้างที่จะเคืองมากตอนผมร้อยแรกแต่ปอนก็ทำใจแล้วก็บอกว่ากูพลาดเองเพราะกูเมาตอนนั้นก็นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องราวของคุณปอนกับสาวประเภท2นะครับทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะหลังจากที่เราไปผับกันแต่ละครั้งผมก็มักจะบอกว่าเดี๋ยวถ้ามันมีกลุ่มสาวประเภท2เราจะถีบไอปอนเข้าไปในกลุ่มนั้นครับโอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องเล่าเรื่องนี้ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มีเอเบียมาเป็นอีกเสียงหนึ่งพยานนะครับ
พยานปากหลัก
โอเคไปละจุ๊บๆไปรักน้อยๆแต่รักนานๆ
จุบๆครับฝากกดติดตามด้วย